นอกจากเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองตามงานวิจัยเนี่ยคุณผู้ชายจะสามารถป้องกันมะเร็งจากการใช้ไลฟ์สไตล์หรือว่าการกินการอยู่อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะคุณหมอ
เชื่อว่ามะเร็งต่อมลูกหมากป้องกันโดยการกินผักผลไม้พวกมะเขือเทศ นะคะเขาก็เชื่ออย่างนั้นแต่จริงๆแล้วการป้องกันที่เขาได้ผลดีก็คือป้องกันก็คือไม่มีฮอร์โมนเพศชาย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็หลายคนพอ มีความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากนี่ก็ต้องไปลดฮอร์โมนเพศชายนะคะแล้วก็บางคนก็เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็ต้องหยุดฮอร์โมนเพศชายเช่นตัดลูกอัณฑะ นะคะหรือใช้ยาต้านฮอร์โมนเพศชายเป็นต้น
ค่ะอย่างผู้หญิงของเราเนี่ยคุณหมอ เราจะมีการบอกกันเสมอเลยว่าให้ตรวจภายในนะปีละ1ครั้งก็ว่าไปอายุเท่านี้เท่านี้ตรวจขึ้นไปแล้วอย่างผู้ชายแบบนี้เนี่ยค่ะถ้าหากว่าเขามีจำนวนที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมันก็เยอะเหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นโรคยอดฮิตของผู้ชายหลายคนด้วย จะมีวิธีการตรวจยังไงไหมคะหรือว่าอายุเท่าไหร่แล้วต้องไปตรวจแล้วตรวจภายในไหมหรือต้องตรวจยังไงบ้างคะ
มะเร็งต่อมลูกหมากนี่ในผู้ชายเนี่ยมักจะเป็นในคนผู้ชายอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ
อืม
ก็ ถ้ามีอาการผิวติของปัสสาวะควรจะไปพบแพทย์นะคะก็จะมีการ สมัยก่อนก็คลำ ทางทวารหนักปัจจุบันก็คลำอยู่นะคะคลำทางทวารหนักและก็อัลตราซาวด์วัดขนาดของต่อมลูกหมากเลยนะคะดังนั้นเมื่ออายุ
ค่ะ ค่ะ อืม
50 ปีขึ้นไปนะคะก็ควรดูปัสสาวะถ้ามันผิวติพบแพทย์เลยนะคะอย่ามัวแต่รักษาตัวเองเพราะฝ่ายชายโอกาสเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือทางเดินปัสสาวะอักเสบจะน้อยกว่าฝ่ายหญิงนะคะดังนั้น
ค่ะ
เจอ 50 ปีขึ้นไปก็นะคะ ควรจะถ้ามีการผิดปกติก็พบแพทย์บางคนก็จะมีการตรวจคัดกรองน้องต่างในการเจาะเลือดดูฮอร์โมน
อืม
PSA นะคะคือตรวจเลือดเพื่อวัดระดับสารเคมีไม่ใช่ฮอร์โมนนะคะ
ค่ะ
PSA prostate นะคะ prostate antigen นะคะ specific antigen แล้วก็ดูนะคะดังนั้นก็มีการตรวจโดยเฉพาะถ้าคนมีอาการปัสสาวะผิวติก็จะมีการตรวจ
ค่ะ
PSA ร่วมด้วยนะคะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร